หวัดเพชรบูรณ์นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงนาม ในประกาศจังหวัดเพชรบูรณ์ให้งดเว้นการจับสัตว์น้ำในวันประมงแห่งชาติ สาระสำคัญครับตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อนุมัติให้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีเป็นวันประมงแห่งชาติ เพื่อเป็นการสนับสนุนประเพณีอันดีงามสร้างกุศล โดยการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ กรมประมงมีนโยบายรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำตลอดจนมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน ซึ่งปัจจุบันก็มีปริมาณลดน้อยถอยลงเป็นอย่างมาก จังหวัดเพชรบูรณ์จึงขอความร่วมมือประชาชนทุกท่านพร้อมใจปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและงดเว้นการจับสัตว์น้ำ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หนึ่งวันนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ ช่วงนี้นำท่านผู้ฟังไปพบกับท่านพลตำรวจตรีธเดชกล่อมเกลี้ยงครับ ท่านผู้การหมูในช่วงตำรวจบอกข่าวครับ สวัสดีครับ ท่านผู้การครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับที่รับฟังสวทในขณะนี้นะครับ
ครับเช้านี้สดชื่นนะครับ ฝนตกดีจัง
<laughs> ตกต่อเนื่องมาหลายหลายวันแล้วนะครับก็ก็ดีครับดีแล้วเห็นคุณชัยยงบอกอะไรงดจับสัตว์น้ำ
ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ วันประมงแห่งชาติครับท่าน
อ๋อแล้วทำไมงดงดจับสัตว์น้ำช่วงหน้าฝนนะครับ
<laughs> ต้องถามประมงนะครับ แต่วันนั้นเป็นวันสำคัญนะฮะ
อ๋อก็ อ่าก็งด
ก็
จับสัตว์น้ำช่วงช่วงหน้าฝนก็คือเอ่อเป็นช่วงเขาเรียกว่า
วางไข่ไหม
ฤดูวางไข่ของ
อ่าใช่
สัตว์น้ำต่างๆนะครับ
ครับผม
เพราะว่าจริงๆเนี่ย มีความผิด ทางกฎหมายด้วยนะฮะ
ครับ
ก็คือประมงเขาก็จะแจ้งตำรวจอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราจับสัตว์น้ำช่วงที่เขาวางไข่เนี่ยนะครับปลาต่างๆก็ไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ไม่สามารถที่จะ พูดง่ายออกลูกออกหลานไว้เป็นอาหารเราได้นะครับ เพราะนั้นก็เราก็ควรจะงดสักช่วงนึงนะครับที่จะให้สัตว์น้ำได้วางไข่ ได้ได้ได้แพร่พันธุ์นะครับแพร่พันธุ์ในในแหล่งน้ำต่างๆนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยไปตลาดไปซื้อปลาหรืออะไรนะครับปลาหน้านี้นะครับถ้าเกิด เขาเขาทำแล้วส่วนมากจะมีไข่
อ่าใช่ครับ
ซึ่งไข่ปลาหนึ่งตัวเนี่ยไข่เนี่ยเป็นหลายๆหมื่นฟองนะครับ หลายๆหมื่นฟองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ไม่ เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับคุณชัยยงฮะ
อืมครับ ใช่ครับ
เป็นโบราณเนี่ยเราก็จะได้ได้ปลาหนึ่งตัวได้แพร่พันธุ์เต็มเลยนะครับเราก็จะจะได้มีอาหารและมีอะไรไว้ไว้กันต่อไป ปลาก็จะไม่สูญพันธุ์เนี่ยครับคือเจตนา
ครับ
ของของเกี่ยวกับการประมงนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับบางครั้งเราก็ควรที่จะงดเว้นบ้างนะครับนะฮะ